สนับสนุนข่าวด้วยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777 ตัวแทนบริษัท อัครารีซอร์สเซส จำกัด (มหาชน) นำน้ำดื่มสะอาดจากวิสาหกิจชุมชนเทพนิมิต ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่บริษัทได้การสนับสนุนในการสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่องมอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดงสำหรับใช้ในการสนับสนุนงานเฝ้าระวังสุขภาพประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 127 ราย ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22-23 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยกองโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งการตรวจสุขภาพในวันนี้ได้จัดให้มีการตรวจปัสสาวะ การตรวจสุขภาพทั่วไป และพบแพทย์ โดยมีนายนาวิน สังคมาศ นายอำเภอวังโป่ง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอาทิ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด เจ้าหน้าที่จากอบต.ท้ายดง เจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรธรณี เจ้าหน้าที่จากทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม โดยป่าไม้อำเภอวังโป่งเข้ามาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกท่าน